เปิดตัวแบบว้าวกับโครงการ Village Hub Ratchapruek คอมมูนิตี้มอลล์แห่งใหม่ย่านราชพฤกษ์นนทบุรี ที่จะเสิร์ฟความสุขแบบใกล้บ้าน ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ครบจบในที่เดียว บอกเลยว่าช่วงนี้เขาจัดธีมเอาใจเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่สุดๆ มีถึง 7 มุมกันเลย จะชวนเพื่อนซี้หรือว่าครอบครัว มาเที่ยวพักผ่อนนั่งชิลที่ Village Hub ก็ได้ ที่นี่เขาจัดเต็มทั้งร้านค้าและบริการแบบจึ้งๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่บริการเสริมความงาม ร้านค้าเพื่อสุขภาพ ศูนย์บริการรถยนต์ ไปจนถึง pet shop สำหรับซื้อของไปฝากน้องๆขนปุยที่บ้านก็ยังได้ และที่นี่ยังมีกิจกรรมสนุกๆ รับคริสต์มาสและปีใหม่ ห้ามพลาดกับกิจกรรม Snap Grab Gift ที่ Village Hub Ratchapruek บริเวณลานโอ๊กโซน มาร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆ แค่ถ่ายรูปกับบรรยากาศคริสต์มาสสุดปังในโครงการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียที่คุณชื่นชอบ พร้อมติดแฮชแท็กตามนี้เลย โพสต์ไหนมียอดสูงสุด 5 อันดับแรก จะได้รับ Village Hub Voucher 1,000 บาทกันไปเลย และพิเศษสุดๆ ขวัญใจกรรมการ รับ Rebalance Voucher ทดลองโปรแกรมกายภาพมูลค่า 899 บาท จำนวน 5 รางวัล ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 มกราคม 2568 และประกาศผลรางวัลในวันที่ 8 มกราคม 2568 ติดตามประกาศผลได้ที่ Facebook Village Hub เตรียมกล้องให้พร้อมแล้วมาสนุกกับกิจกรรม Snap Grab Gift กันได้เลย เปิดตัวจึ้งขนาดนี้ ชาวนนทบุรีต้องห้ามพลาดนะ